พรุ่งนี้ก็ จะเป็นวันแห่งความรักแล้ว เธอมาเป็นแฟนกับฉันไหม
ขอบคุณนะสำหรับดอกกุหลาบ แต่ฉันว่ามันยังไม่พอหรอก ถ้าเธออยากจะมีฉันเคียงข้าง ก็ต้องมีอะไรที่มันมากกว่านี้สิ
ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวฉันจะไปหามาให้เธอมากกว่านี้นะ ได้โปรดรอฉันอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ แล้วฉันจะรีบกลับมา
ฉันจะรอนายอยู่ตรงนี้นะ
สวัสดีจ้า นี่ก็ใกล้วันแห่งความรักแล้ว เธอยังโสดอยู่ใช่ไหม มาเป็นคู่ใจให้ฉันไหมล่ะ
ไม่ นายไม่มีอะไรเลย
งั้นเดี๋ยวฉันมานะ
อะไรกัน ฉันก็แค่อยากจะได้ความจริงใจ โอ้ย แต่ละคนเนี่ยนะ
ได้โปรดเถอะครับ ผมอยากจะได้อะไรที่พิเศษ เพื่อเอาไป ให้กับเธอคนนั้น
ได้เลยไม่มีปัญหา จัดให้
เธอ ใกล้วันแห่งความรักแล้ว เธออยากจะมีฉันอยู่เคียงข้างไหม
ทำไมถึงมีแต่คนมาขอเคียงข้างฉันน่าเบื่อจริงๆ
ไหนเธอบอกว่าเธอจะรอฉันไง แต่ทำไม อยู่ดีๆ เธอก็มาอยู่กับใครก็ไม่รู้ ฉันอุตส่าห์เอาตัวของฉันไปแลกกับทุกสิ่งเพื่อเอามาให้เธอ แต่สิ่งที่เธอทำ
ไม่นะ ฉันไม่ได้ต้องการให้นายเอาตัวเข้าไปแลกแบบนั้น ทำไมนายถึงเป็นแบบนี้
เธอมันหลายใจ คนเจ้าชู้ ฉันจะไม่รักใครอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ แล้วฉันเกี่ยวอะไร